บริษัทจระเข้พาหัวใจสีเขียวไปร่วมปลูกป่า ผนึกกรมทะเลนำร่องปลูกป่าชายเลน 63.5 ไร่ในจังหวัดตรังค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดตัวจริงนวัตกรรมเพื่องานก่อสร้างครบวงจรที่ใส่ใจคนและดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัว ลุยต่อนโยบายด้านความยั่งยืนตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทาง ล่าสุดจัดกิจกรรมจระเข้กรีนเอิร์ธพาหัวใจสีเขียวไปร่วมปลูกป่านำร่องปลูกป่าชายเลนบนพื้นที่กว่า 63.5 ไร่ ณ แปลงปลูกป่าชายเลน บ้านทอนนาหมู และบ้านทอนในแสง อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังค่ะ โดยรวมพลังทีมผู้บริหารพนักงานอาสาสมัครในพื้นที่นะคะ ร่วมปลูกต้นพังกาหัวสุม ดอกแรง ต้นโกงกางใบเล็ก ต้นโกงกางใบใหญ่ และต้นฝาดดอกแดงรวมกว่า 45,000 ต้น พร้อมร่วมดูแลป่าชายเลนพื้นนี้เป็นระยะเวลา 10 ปีค่ะ จระเข้ดำเนินโครงการปลูกป่าชายเลนภายใต้การผนึกกำลังกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และภาคีเครือข่ายป่าชายเลนประเทศไทย
ได้รับต้นกล้านะครับและให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะลงแปลงปลูกไปพร้อมๆกันครับ
โดยจระเข้เป็นหนึ่งใน 33 องค์กรในภาคีที่ลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติสร้างคาร์บอนเครดิต ผ่านโครงการปลูกป่าชายเลนในหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ผู้เกียรติทุกท่านครับก็พร้อมแล้วนะครับ ฟังสัญญาณจากผมนะครับที่จะลงแปลงปลูกไปด้วยกันครับ
คาดผืนป่าขนาด 63.5 ไร่จะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ
ให้ทุกท่านนั้นเดี๋ยวสักครู่นั้นวางต้นไม้ไปด้วยกันครับตอนนี้ให้ทุกท่านนั้น
600 ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าตลอดระยะเวลา 10 ปีค่ะ
ได้ร่วมกันถ่ายภาพนะครับเป็นความประทับใจที่จะพาหัวใจสีเขียวไปร่วมปลูกป่าชายเลนไปด้วยกัน
และสำหรับกิจกรรมจระเข้กรีนเอิร์ธพาหัวใจสีเขียวไปร่วมปลูกป่าสะท้อนการสานต่อนโยบายด้านความยั่งยืนแบบครบวงจรของจระเข้
และผมจะนับถอยหลังไปพร้อมกันนะครับ
โดยก่อนหน้านี้บริษัทได้เขย่าวงการก่อสร้างครั้งใหญ่
5 4
ด้วยการเปิดตัวจระเข้กรีนแพ็ค
3
นวัตกรรมถุงกาวซีเมนต์โฉมใหม่ฉบับรักโลก
2 1 พร้อมลงแปลงปลูกไปด้วยกันครับ
ซึ่งใช้วัสดุรีไซเคิลถึง
และนี่คือพิธีเปิดในวันนี้ครับภาพแห่งความร่วมมือร่วมใจของบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด
70% และลดความหนาของพลาสติกลง 60% พร้อมลดการใช้หมึกบนฉลากสินค้า
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและจังหวัดตรังแห่งนี้ครับเพื่อเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนในผมจากรีไซเคิลนะครับทำจากขวดน้ำพลาสติกนะฮะ
ซึ่งบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในกระบวนการผลิตได้มากถึง 49% นอกจากนี้ค่ะ จระเข้ยังเปิดกลยุทธ์
เพื่อจะคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
550 แนวทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 5 ข้อ
ต้องขอขอบคุณครับตั้งใจร่วมกัน
ให้ความสำคัญกับการสร้างธุรกิจ
นิดนึงนะครับร่วมกันครับ
ที่ยั่งยืนตั้งแต่กระบวนการผลิตสินค้าต้นทางจนถึงปลายทางอย่างแท้จริง
มองกล้องหลังด้วยใจครับ กำปั้นมือขวาเลย
โดยทางคุณสุภพงษ์เพชรสุด ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดเผยว่า กิจกรรมจระเข้กรีนเอิร์ธเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของจระเข้บนเส้นทางการสร้างธุรกิจ
กรีนเอิร์ธพาหัวใจสีเขียวไปร่วมกันปลูกป่าชายเลนครับ
ที่ยั่งยืนควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ เราตระหนักถึงคุณค่าของป่าชายเลนต่อระบบเศรษฐกิจ
แป๊บนึงนะคะพี่จำ
สังคมและสิ่งแวดล้อม ที่เป็นทั้งแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิด
มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะพี่จำ
สร้างความหลากหลายทางชีวภาพให้กับระบบนิเวศ ทั้งยังเป็นแนวป้องกันการพังทลายชายฝั่งจากคลื่นลมและกระแสน้ำ และอีกหนึ่งบทบาทสำคัญคือการช่วยดูดซับคาร์บอนออกจากบรรยากาศ นอกจากนี้ดินชุ่มน้ำในป่าชายเลนยังช่วยกักเก็บคาร์บอนได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกประสบความสำเร็จในการสร้างคาร์บอนเครดิตจากการฟื้นฟูป่าชายเลน ซึ่งเราเล็งเห็นว่าเป็นโอกาสดีในการส่งเสริมให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมช่วยโลกได้ ในวันนี้เราภูมิใจที่ได้ร่วมมือกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และเป็นหนึ่งในภาคีเครือข่ายป่าชายเลนประเทศไทย เพื่อนำร่องปลูกป่าชายเลนบนพื้นที่กว่า 63.5 ไร่ ร่วมกับพนักงานจิตอาสาและพี่น้องชาวจังหวัดตรัง พร้อมสนับสนุนงบประมาณให้แก่ชุมชน ในการร่วมดูแลรักษาป่าชายเลนผืนนี้ต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปี มุ่งเพิ่มพื้นที่สีเขียวและสร้างระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ในระยะยาว โครงการปลูกและดูแลป่าชายเลนครั้งนี้ สะท้อนความพร้อมของจระเข้ในการสร้างคาร์บอนเครดิต และมุ่งสู่องค์กรที่เป็นกลางทางดำเนินธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำได้แก่กระบวนการผลิต เราเลือกใช้วัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาทิ จระเข้กรีนแพ็ค นวัตกรรมถุงกาวซีเมนต์รักโลก ไปจนถึงปลายน้ำ คือการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมนวัตกรรม ที่ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการต่อยอด เป็นโครงการเพื่อยกระดับชุมชนและสิ่งแวดล้อม อย่างกิจกรรมในวันนี้ เป้าหมายของเราคือการปักหมุดนโยบายความยั่งยืนที่ครบลูป เพื่อร่วมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมก่อสร้างสีเขียว และช่วยให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน Trangstory Thailand รายงาน